สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Cook ไหมล่ะ วันนี้มีเมนูคุกกี้เนยสดง่ายๆมาฝากค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมชามผสม ใส่เนยสดรสจืดลงไปค่ะ โดยเราจะใช้เป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะ ก็คือเราจะเอาเนยออกมาวางไว้ที่ด้านนอกให้เนยนิ่มก่อนค่ะ แล้วเราก็จะใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ ตีเนยให้อ่อนตัวลงค่ะ ใช้สปีดต่ำสุดในการตีเลยนะคะ จากนั้นใส่เกลือป่นและน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีส่วนผสมให้เข้ากัน ให้เนยมีสีอ่อนลงแล้วก็ฟูขึ้นค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้เวลาในการตีประมาณ 3-5 นาทีค่ะ ตีวนๆด้วยสปีดกลางแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอตีเนยได้ที่แล้วก็จะได้สีอ่อนลงแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไข่ที่ใส่ลงไปก็จะเป็นไข่ขาวกับไข่แดงที่ตีผสมกันแล้วนะคะ ตามด้วยกลิ่นนมเนย หรือเพื่อนๆจะใส่เป็นกลิ่นวานิลาแทนก็ได้ค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ใช้เวลาตีประมาณ 1 นาทีนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะได้เป็นเนื้อข้นๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ของแห้งกัน ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นแป้งบัวแดงก็ได้นะคะ และตามด้วยผงฟู ร่อนส่วนผสมลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใช้เป็นตะกร้อมือนะคะ ในการคนส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะได้เป็นเนื้อข้นๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเติมลูกเกดกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่อบสุกแล้วลงไปในคุกกี้นะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยให้คุกกี้เนยสดของเรา แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเนื้อคุกกี้ของเราไปแช่ตู้เย็นครึ่งชั่วโมงค่ะ แช่เย็นครบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เนื้อของคุกกี้ที่ได้ก็จะมีความหนืดแล้วก็มีความจับตัวกันเป็นก้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมพิมพ์สำหรับอบกันค่ะ ระหว่างนี้เพื่อนๆสามารถวอร์มเตาอบรอได้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ถาดดำเหมือนเดิมนะคะ รองด้วยกระดาษไขแบบเคลือบพิเศษแบบนี้เลยค่ะ หาซื้อได้ที่แมคโครเลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้สกู๊ปไอติมในการตักคุกกี้กันค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นสกู๊ปขนาด 4 เซนนะคะ ตักคุกกี้ลงไปเลย ก็จะได้คุกกี้ประมาณ 10 ก้อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรานำเข้าอบกันค่ะ เข้าอบที่ไฟ 170 องศา ไฟบนล่างเปิดพัดลมประมาณ 20-25 นาทีค่ะ อบเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำมาพักไว้ให้เย็นกัน ถ้าเพื่อนๆอยากให้คุกกี้กรอบกว่านี้ สามารถนำไปอบซ้ำได้อีก 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อคุกกี้ข้างในกันค่ะ คุกกี้ของเราวันนี้ก็จะกรอบมากๆเลย แล้วก็ข้างในก็จะอัดแน่นไปด้วยลูกเกดแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหาร ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ